ไอ้มิวไปไหนเนี่ยเรียกไอ้มิวมาร้องให้ฟังก่อนดิ เพลงมันนะ
มันเครียดอยู่
ทำไม
ถูคิ้วทุกวันน่ะ เลือกเองนะ ถามต้นเลย
เพลงอะไร ไอ้ของมันเพลงอะไรนะ
ฉันดีใจที่มีเธอ เลือกเองเลย โอ้ยชอบเพลงนี้มากไอ้เรื่องถูคิ้วเนี่ยโทรหาพ่อเลย
หลุดเลย
โทรหาพ่อ พ่อร้องไงเนี่ย ถูคิ้วดิ
โอ้ย คิ้วร่วงหมดแล้วอะ
ไม่ปกติถูข้างเดียวนี้มันถูสองข้าง แล้วเดินมาหาพี่ตลอดเว้ยชีวิตผมจะร้องอย่างนี้พี่ในโลกแห่งความผมไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมิว
ในโลก
ในโลกที่มีความมืดมน
มันเหมือนเล่นปลาหี่ ใช่ปะ
ไอ้มิวมึงไม่ใช่แล้ว
มันเหมือนล้อปลาหี่
ไม่มิวบอกว่ามิว ต้องจริงใจก่อนเว้ยต้องเชื่อก่อนมันถึงจะร้องลูกทุ่งได้ไม่ใช่มาประเด็นอย่างนี้ มันยืนอย่างเงี้ยพอพี่พูดมันยืนอย่างเงี้ย มันก็เดินไป
เป็นอะไรมันชอบถูกคิ้วอะ
แล้วแป๊บหนึ่งมันนั่งซึมลงโซฟาคนเดียวสามตอนเลยนั่งแบบ
ได้เคลียร์ได้เคลียร์หรอขอดูทีวีแป๊บนึง
ของไงดีวะเนี่ย
ใครเครียดก่อน
ไม่ไหว เลือกเองครับท่าน แล้วแบบว่าเงียบด้วยตอนเรื่องอะไรเงียบแบบ เรียกว่าอะไรตีบทเศร้าอ่ะนั่งแบบ
ไปได้แล้วต้องออก
อยากร้องเพลงนี้
ไปได้แล้วต้องออกตัวเอียดแล้วว่ายังไงแล้วก็ต้องลองเพลงช้าวิกเนี้ยคือแบบออกตัวเอียดเลยอะ
แบบว่าเมื่อเช้าตีก็บอกกับพี่วีนี้ผมขอร้องเพลงช้านะ
ขำเหงื่อ
ปุ๊บ พี่ต้อนสามคนนั่งเลือกเพลงอยู่มิวด้วย คือเขาอ่ะอยากได้เพลงนี้เขานั่งเงียบเลยแบบซึมแบบนั่งแบบ ให้เราไงก็ได้ เขาพูดนะนั่งซึมแบบ พี่บอกเฮ้ยแต่ว่าพี่อยากให้มิวร้องเพลงเร็วบ้างเพราะมิวร้องเพลงช้ามา2 วีคไงเขานั่งแบบ แต่ชอบเพลงนี้อะไรเงี้ยชอบเพลงนี้ เอาไปเอาไป
อ๋อ
ผูคิ้ว
อ๋อคืออยากจะเอาให้ได้แค่นั้นแหละ
เหมือนเด็กอะ
อารมณ์แบบเด็ก
<laughs>